ตอบคำถามของเพื่อนค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เพื่อนบอกว่า Facebook ค่ะ ตัดเงินของเขาไปทุกเดือนเลยค่ะ จากบัตรครูสาวนะคะ ตั้งข้อสังเกตว่าการตัดเงินของ Facebook อาจจะเกิดจากสาเหตุที่เราเคยไปสมัครใช้บริการอะไรบางอย่าง โดยที่อาจจะเผลอหรือเราตั้งใจหรือว่าเราตั้งใจแต่เราได้ลืมไปแล้วโอเคไหมเพราะนะคะปกติแล้วการที่เรายิงแอด Facebook ทุกครั้ง เวลาเรามีการชำระเงินค่าโฆษณา Facebook จะส่งใบเสร็จมาทางอีเมลให้เราเสมอเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ยุติธรรมอยู่แล้ว ดังนั้นเคสนี้นะคะครูสาวแนะนำให้ยกเลิกการให้ตัดบัตรก่อนโอเคไหมคะ เพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรายกเลิกแล้วอาจจะมี message อะไรบางอย่าง เตือนมาว่าไม่สามารถตัดไปทำอะไรบางอย่างได้ เราก็จะได้รู้ค่ะว่าที่จริงแล้วสิ่งที่ Facebook ตัดไปคือเอาไปทำอะไรหรือเป็นค่าบริการเรื่องอะไร เราจะได้นะคะ ไปยกเลิกต่อไปค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอื่นๆนะคะ สามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครอยากเรียน Facebook การยิงแอด Facebook นะคะครูสาวก็มีคอร์สเรียนนะคะ ราคาพิเศษเลยนะคะ เรียน 3 วัน 3 วิชานะคะ เรียนผ่านโปรแกรม Zoom เรียนออนไลน์ เรียนอยู่ที่บ้านก็ได้ และมีครูสาวเป็นครูพี่เลี้ยงพร้อมกับหนังสือเล่มนี้ 1 เล่มค่ะ ใครสนใจก็ทักมานะคะ ดูในตะกร้าได้เลยค่ะ